รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและนี่คือรายการชุมชนแชมเปี้ยนรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเพื่อเป็นปากเป็นเสียง
ชุมชนแชมเปี้ยน
เป็นตัวแทนของชุมชนนะครับในการทำคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชน จนต้องยกให้เป็น
แชมเปี้ย
แชมเปี้ยนเย้วันนี้ยังอยู่กับเราสองคนนะครับ
น
ผมจันโลธนภัทรครับ
ค่ะ เกรซจันทรันติยสุนทรวิชัย
ดีโอ้มาแบบ energy สดใสน่ารักมาก ๆ เลยนะฮะแหมเพราะว่าวันนี้วันศุกร์หรือเปล่าน้องเกรซ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้จะได้
พักผ่อน
ถูกต้อง
เพราะว่าวันศุกร์แบบนี้นะฮะวันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นี้หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะหาสถานที่เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ พักกายพักใจนั่นเองนะครับว่าแต่น้องเกรซเนี่ยอยากจะไปไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่ตามใจเลยอะทั้งรายการ
จริงนะคะ
จริงๆไปไหนดี
ถ้าให้เลือกนะคะเกรซอยากไปนี่เลยค่ะ
อืม
ระนอง
ทำไมอะทำไมถึงอยากไประนองอะฮะ
เป็นเมืองเล็กๆที่
ครับ
บรรยากาศดีค่ะพี่
เยี่ยมเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จัดให้ วันนี้นะฮะจะพาน้องเกรซแล้วก็คุณผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดระนองกันนั่นเองนะครับ
อ่า
มาพร้อมกับคำขวัญนะฮะที่บอกว่าคอคอดกระภูเขาหญ้ากาหยูหวานทานน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอ
โอ้โห
ง
ปรบมือให้ค่ะ นอกจากพาไปเที่ยวแล้วยังคำขวัญมาแบบ
คำขวัญมา
สุดยอด
เอออยากจะบอกว่าคำขวัญที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะถือว่าเป็นคำขวัญของจังหวัดระนองนะครับที่เขาได้มีการรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ของเด็ดๆไว้แล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องเกรซเนี่ยไปเที่ยวจังหวัดระนอง ติดตามกันได้ตลอดทั้งรายการเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวก่อน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ฮะฮะ
เราเพิ่งเปิดรายการ
อ๋อเพิ่งเปิดรายการใช่ไหม
เพิ่งเปิดรายการไม่ใช่เหรอคะนี่ก็รีบรีบไปเที่ยว
ใช่ใช่ หยอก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 ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ยังไม่ไปไหน เดี๋ยวช่วงแรกนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันก่อนเลยดีกว่านะฮะที่จังหวัดระนองนะครับ แล้วก็สถานที่ที่จะพาไปก็คือภูเขาหญ้านี่เป็นหนึ่งสถานที่ที่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดระนองด้วยนะฮะภูเขาหญ้าหรือหลาย ๆ คนเรียกว่าเขาหัวล้านนั่นเองนะครับที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่หลาย ๆ คนอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญประจำจังหวัดระนองด้วยนะครับซึ่งความพิเศษของเนินเขาลูกนี้เนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนสีสันตามฤดูกาลนั่นเอง
จริงเหรอคะ
คือไปตามฤดูกาลไหนสีสันจะไม่เหมือนเดิมเลย
จริงเหรอ
มหัศจรรย์ไหม เออว่าแต่ภูเขาลูกนี้นะฮะเขาจะเปลี่ยนสีสันเป็นสีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะฮะจากอินฟลูเอนเซอร์ประจำจังหวัดระนองของเรานะครับดีเจพี่ชอนั่นเองไปชมคลิปกันครับ
อ่า ค่ะ
ชุมชนแชม สวัสดีครับและสถานที่นี้ก็คือภูเขาหญ้านะครับหรือว่าเขาหัวล้านนั่นเองนะครับอยู่ที่จังหวัดระนองครับหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดระนองด้วยนะครับนั่นก็คือคอคอดกะภูเขาหญ้ากาหยูหวานทานน้ำแร่มุกแท้เมืองระนองนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศนะครับของเดือนมีนาคมนะครับสดๆร้อนๆเลยหญ้าก็จะสีทองนะครับทั้งภูเขาและก็ลานด้านล่างนะครับส่วนช่วงหน้าฝนนะครับตรงนี้ก็จะเขียวชอุ่มไปด้วยหญ้านี่แหละนะครับแต่ว่าระนองนะครับเมืองฝนแปดแดดสี่นะครับช่วงหน้าฝนก็จะเขียวไปทั้งภูเขานะครับช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะครับมาเซลฟี่มาถ่ายรูปก็สวยงามนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นสถานที่ที่เป็นปอดของชาวระนองแล้วก็นักท่องเที่ยวเลยครับเพราะว่าทุกวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจมาปิกนิกพาลูกพาหลานมาวิ่งเล่นกันเป็นประจำทุกวันหยุดนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับมีสถานที่จอดรถนะครับแล้วก็กว้างขวางครับนะเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับและสำหรับทุกๆปีก็จะมีกิจกรรมมีงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือว่าจะเป็นหน้าแล้งนะครับช่วงปีใหม่วันหยุดยาวนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมากางเต็นท์มานอนที่บริเวณภูเขาหญ้าแห่งนี้นะครับรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาก็มีการจัดกิจกรรมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับนั่นก็คือการจัดงานย่าเฟสซีซั่นสองนะครับเป็นครั้งที่สองก็มีกิจกรรมสามวันสามคืนนะครับมีคอนเสิร์ตที่บริเวณลานด้านบนของภูเขาหญ้านะครับมีท่านรัฐมนตรีการท่องเที่ยวมาเปิดงานนะครับและก็มีพี่น้องประชาชนมาเที่ยวจากทั่วประเทศนะครับจะสังเกตได้ว่ามีประชาชนเข้ามาเที่ยวกันอย่างหนาแน่นคึกคักทีเดียวเลยครับสำหรับท่านที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดระนองนะครับก็มาได้เลยทุกฤดูนะครับฤดูฝนก็จะได้เห็นภูเขาหญ้าที่สีเขียวชอุ่มแบบนี้ครับและถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับภูเขาหญ้าก็จะสีเหลืองทองสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่สำหรับหน้าร้อนนะครับถึงแม้ว่ากลางวันจะร้อนแต่กลางคืนก็จะมีอากาศหนาวและก็ลมเย็นนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวยืนหนึ่งของจังหวัดระนองนะครับขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดระนองหรือว่าได้ผ่านเข้ามานะครับเพราะว่าภูเขาหญ้านั้นตั้งอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะครับบริเวณตำบลหงาวนะครับก่อนจะเข้าตัวเมืองระนองนะครับถ้ามาจากทางภาคใต้เนี่ยก่อนจะเข้าตัวเมืองระนองประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลยมาจากตัวเมืองระนองก็เจ็ดกิโลเมตรเหมือนกันนะครับอยู่ติดริมถนนเพชรเกษมเลยครับแล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่จะเล่าตรงนี้ได้ไหมคะ
ทำอะไรน้องเกรซทำอะไรอ่ะ
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
โหสวยเลย
มันสวยอ่ะหนูอยากจะทะลุมิติไปอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะนี่คือเซลฟี่เลยเหรอ โอ้โหอ่ะเหอสวย
ตรงนี้สวยไหมตรงนี้สวยไหมอุ้ยเห็นภูเขาด้วย
เฮ้ยดีดีดี เห็นภูเขาด้วยอ่าเห็นภูเขาหญ้าด้วย
ขอโพสกันนะ
โอ้โหสวยแซ่บมากเอามานั่งก่อนมานั่งก่อน
โอ้ยเอาทะลุมิติไปเลยค่ะพี่เชลโลคือมันสวยมันสวยอ่ะ
คือยังไง และอยากจะบอกว่าลีลาการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นำเสนอคลิปของดีเจพี่ชอเนี่ยอยากจะปรบมือให้ก่อนนะ คือถือว่าเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่นำเสนอคลิปได้ทำให้น้องของผมเนี่ยอยากจะไปทะลุมิติทะลุจอเข้าไปเที่ยวเลยถูกไหมนะฮะแล้วก็น้ำเสียงของดีเจพี่ชอคือน่าฟังมากๆไม่แปลกใจทำไมถึงเป็นดีเจนะเสียงนุ่มน่าฟังมากๆเลยเอาเป็นว่าใครนะครับที่อยากจะไปเยี่ยมชมความสวยงามนะครับของภูเขาหญ้าที่จังหวัดระนองแบบนี้ก็สามารถไปกันได้เลยนะครับก็สามารถไปเซลฟี่กับบรรยากาศสวยๆนะครับหรือว่าไปร่วมกิจกรรมต่างๆนะฮะที่ทางดีเจพี่ชอได้บอกไว้ว่าสามารถไปดูนะฮะว่าเขามีการจัดกิจกรรมในช่วงไหนยังไงคือแต่ละฤดูก็จะมีกิจกรรมด้วยก็สามารถไปร่วมงานกันได้นั่นเองนะครับ
อื ม
อ่ะแต่ว่าที่จังหวัดระนองไม่ได้มีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปครับจะพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องเกรซเนี่ยไปแช่ออนเซ็นกันที่จังหวัดระนอง
มีออนเซ็นด้วยเหรอคะโอ้โหไม่เคยเลยค่ะ
ใช่เคยไปไหม ไม่เคยไม่เคยใช่ไหมฮะอยากจะบอกว่าที่จังหวัดระนองเนี่ยเขามีออนเซ็นด้วยเขาบอกว่าเป็นออนเซ็นเมืองไทยและเป็นบ่อน้ำร้อนจากธรรมชาตินั่นเองนะฮะ
จริงเหรอ
ที่บ่อน้ำร้อนสวนสาธารณะรักษาวารินจังหวัดระนองนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองนั่นเองนี่ในภาพแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะบ่อน้ำร้อนที่นี่ครับจะมีอยู่สามบ่อด้วยกันนะครับก็คือบ่อพ่อ
โอ้ โห
บ่อแม่และสุดท้ายก็คือบ่อลูกถูกต้องนี่แบ่งเป็นสามบ่อแบบนี้นะฮะซึ่งลักษณะของแต่ละบ่อเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกันออกไปนะครับน้ำใสสะอาดไม่มีกำมะถันเจือปนนะฮะอุณหภูมิเนี่ยก็คือประมาณหกสิบห้าองศาเซลเซียสนี่ไปนั่งหย่อนขาแบบนี้สบายมากเลยนะใครแบบว่าปวดขาแบบนี้อ๋อไปนั่งแช่แบบนี้ได้เลยนะฮะ
ลูก โอ้ย ปวดเมื่อยอ่า โอ้ย
นักท่องเที่ยวก็คือสามารถไปบริการแช่เท้าผ่อนคลายแบบนี้ได้เลย
เฮ้ยน่าไปมากจริงค่ะใช
เนาะแล้วดูบ่อ่ดิบ่อคือแบบมีความเป็นธรรมชาติเนาะ
สวยอ่ะอืม
สวยมากนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะเที่ยวแช่น้ำร้อนสบายๆแช่กันเพลินๆแบบนี้แถมดีต่อสุขภาพด้วยนะครับไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นไปแช่ออนเซ็นนะฮะฟินๆกันได้ที่จังหวัดระนองนั่นเองนะครับย้ำอีกทีนะฮะที่บ่อน้ำร้อนสวนสาธารณรักษาวารินจังหวัดระนองครับ
ไง
อ๋อ
สุดท้ายพี่เจลโลก็ได้พากันไปที่ระนองสมใจอ่ะค่ะสมใจค่ะมีรูปไปอวดเพื่อนๆด้ว่ยอ่า
ใช่ สมใจไหมสมใจไหมนี่ ใช แล้วดูบ่อน้ำร้อนแบบนี้คือแบบว่าน่าไปมากๆดูดูบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
ไปหย่อนขานี่แช่เท้าแบบนี้ดีต่อสุขภาพด้วยก่อนที่จะไปพักกันนะครับพี่ยังมีอีกหนึ่งคลิปที่จะมาให้ได้ดูกันด้วยนะครับคืออยากจะบอกว่าในบ่อน้ำร้อนแบบนี้นะครับเขายังมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ใต้บ่อน้ำร้อนด้วยน้องเกรซ
อีกเหรอคะ
มีอีก
จริงปะคะ
ใช่ ใช่
ขุมทรัพย์อีกแล้วหนูนี่ตาวาวเลยนะ
ตาวาวเลยใช่ไหมว่าแต่ขุมทรัพย์ที่ว่านี้จะคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะทิ้งท้ายเบรกนี้ไปพร้อมกับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเฉลยกันครับ
ค่ะ
ของป้าได้กี่โลคะ
ประมาณสองกิโลกว่า
ยี่สิบนาทีได้สองโล
ๆใช่ค่ะ
นี่ขายเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสี่ห้าร้อย
โอ้โห อันนี้ก็เศรษเรียกเศรษฐีตรงนี้แล้ว
จ้า
แชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน